อุ้ยมาแล้ว
ว้าว น่ากินจังเลยขอบคุณค่ะ
อื้อหือ น่าทานมากเลยครับเนี่ยเห็นอาหารน่าทานน่าทานแบบเนี้ยผมชักอยากจะเปิดธุรกิจทำร้านอาหารแล้วครับพี่เฟิร์นแนะนำหน่อยสิครับ
โอ้โหนายอยากทำหลายอย่างมากเลยนะธุรกิจอาหารเหรอจริงๆก็ไม่ง่ายนะนายรู้เปล่าที่คนเขาเปิดกันคึกคักคึกคักเนี่ยเจ๊งกับไปต่อได้เนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยนะ
โหพี่เฟิร์นน่ะพูดซะผมกลัวเลยอะตอนเนี้ย
<laughs> แต่ก็อย่าเพิ่งกลัวไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวางแผนให้ดีแล้วก็ตั้งใจเนี่ยยังไงก็ทำได้แน่นอน
อืมแสดงว่าพี่เฟิร์นต้องมีไอเดียมาแนะนำแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
อ่ะมีสิอ่ะอย่างเรื่องแรกเลยเวลาทำร้านอาหารนะไหนทำเลสำคัญที่สุดว่ากันว่าถ้าเราไปอยู่ในซอกหลืบลึกๆซอยแคบๆหรือไม่ก็เป็นที่ที่คนไม่พลุกพล่านไม่ค่อยรู้จักเนี่ยก็เท่ากับปิดโอกาสการขายไปแล้วตั้งแต่เริ่มต้นถูกไหม
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามหาทำเลที่ดีๆคนเยอะๆแต่ก็ไม่แน่นะถ้าร้านเราเนี่ยมี signature หรือว่ามีจุดขายพิเศษถ้าเราเนี่ยอยู่ในทำเลลึกแค่ไหนแต่ถ้าคนอยากไปยังไงยังไงเขาก็ดันด้นไปหากินจนได้แหละเคยไปไหมล่ะร้านที่แบบโอ้โหหายากเหลือเกินแต่เราก็รู้สึกอยากไป
อ๋อ อืม
อันนั้นเป็น2ข้อแรกใช่ไหมแต่สมัยนี้เนี่ยนะนายจะให้มีแต่อาหารอร่อยๆบรรยากาศดีๆอย่างเดียวไม่พอต้องมีเรื่องเล่าด้วยหรือว่า
ครับ อืม
storytelling ไงต้องบอกว่าเอ๊ะทำไมร้านนี้ถึงเปิดมา นานแค่ไหนเจ้าของเป็นยังไงเขาเปิดมาเพื่อให้บริการอะไรกับลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนรู้สึกว่าเอออยากมาจังเลยเพราะว่าเรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้คนเนี่ยมี
อืม
engagement มากขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือร้านอาหารพวกนี้จำเป็นจะต้องมี
อืม
Wi-Fi หรือไม่ก็สร้าง
อืม
community เป็นสังคมอย่างแบบถ้าอยากเปิดร้านก็เป็นแฟนคลับร้านน้องไน
อ่า <chuckles>
มี Meet and Greet กับเจ้าของร้านเป็นพักๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อืม
การตลาดเนี่ยสำคัญนะอย่างเนี่ยช่วงใกล้ปีใหม่แบบเนี้ยก็อาจจะมีโปรโมชั่นหรือไม่ก็วันคริสต์มาสเป็นกิจกรรมหรือไม่ก็เป็นอาหารพิเศษเฉพาะเทศกาลก็ได้แต่ก็ไม่ได้มีแต่ข้อดีหรอกปัญหาอุปสรรคก็เยอะเหมือนกัน
อืม
อย่างข้อแรกเลยเรื่องคนไง
อืม อ๋อ
คนเนี่ยจะมีอยู่2ปัญหาหนึ่งก็คือคนน้อยไม่พอเพราะว่าบางร้านเนี่ยคนเยอะมากเลยที่เป็นลูกค้าเข้ามาแต่ให้บริการไม่ทั่วถึงกับอีกปัญหาหนึ่งก็คือคนไม่มีคุณภาพเพราะว่าบริการร้านอาหารเนี่ยต้อง
ครับ อืม
service mind สูงมากเลยนะต้องบริการด้วยใจ
ครับ
เห็นไหมเวลาเราไปไหนเนี่ยไม่ใช่แค่อาหารอร่อยบรรยากาศดีมีเรื่องเล่าแต่ถ้าพนักงานเนี่ยแบบหน้าบูดบี้ไม่ให้การต้อนรับบริการไม่ดีเราก็ไม่อยากไปใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เคยเป็น
ถูกต้องเลยอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเงิน ที่สำคัญมากนะไม่งั้นเนี่ยร้านที่ขายได้เยอะๆเนี่ยแต่ไม่มีเงินเก็บเจ๊งไปก็มีเหมือนกันเพราะเขาบริหารจัดการไม่ดีไม่เก็บไม่รู้จะไปต่อยอดอย่างไรแล้วก็ไม่บริหารสุดท้ายก็อาจจะทำให้ขายดีแต่ไม่มีเงินก็ได้
อืม